นาน
นี่ละมันสิความตอนขึ้นเรือนี่ละ
นอกจากเขาจะเป็นนักร้องแล้ว เขาจะเป็นนักแข่งเรืออีก ฝีพายออยแสงสิง เหนื่อยไหมคะ เหนื่อยไหมคะ
กล้ามขึ้นว่ะ
ลงน้ำทำไมอ่ะพี่ฝ้าย
ถ่ายไม่ทันตอนตกน้ำ
ดูการแอบเรือของเขาเป๊ะ
รีบตกเกินไป
คุณน่ะ
เป็นอะไร เป็นอะไร เป็นอะไร
บรรยากาศดีมากครับผมนะฮะเอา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 พูดถึงภูเขาฟังน้ำแนบแบบนี้โอ้
เอาเอาเอา
ถอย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 
ออยมันแกล้ง
อะไรนะ ออยแกล้งยังไง ออยแกล้งพี่ฝ้ายเหรอ
นางจุ๋ม
อะไรนะทำไมออยแกล้งพี่ฝ้ายเหรอ
ก็พี่ไปนั่งอย่างนั้นมันก็ตกตกธรรมดา
มาขึ้นมาดีๆนะออย
อ๋อของออยออยโทรศัพท์เข้าพอดีเลย
ลงไปทำอะไรในน้ำ
แกล้ง
โหครับครับจันไม่บอกครับ
เป็นไง
ไอ้ไฟตกเรือ
ทำไมออยทำอะไรพี่ฝ้าย
บอกให้นั่งดีๆกับโบราณฮัลโหล
<laughs>